วันนี้นะครับชาวนาในเขตจังหวัดพิจิตรนะครับก็มาประชุมร่วมกับธนาคารธกสนะครับเพื่อรับฟังนโยบายในการผ่อนปลนและพักการชำระหนี้นะครับ
ในส่วนของรถที่จะมาเอาน้ำบ้านใครมีรถอีโก้มีรถยู นะเอาโอ่งหรือเอารถที่รองรับภาชนะน้ำเอามาจอดรถอีโก้ก็ได้เพื่อให้ผู้ชา นะครับจะได้เอารถมาจอดนะหนักเดินงง มาเดินทางนี้ก็เห็น
ทุกอำเภอเรา ส่งข่าวดี มายังพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดนะครับ ด้วยความแห้งแล้งก็ส่งแค่หมื่นเดียว บอกหมื่นเยอะไปกู้ 5,000 ก็ ไม่ลงทะเบียนไม่ต้องยังไม่ปิดนะครับ ใครลงทะเบียนแล้วครับ ใครยังไม่ลง ใครรู้ว่า คนค้ำเต็ม เปิดให้ใหม่ นานๆบางคนก็นอนหัวบางคนก็
ครับท่านประธานสภาเกษตรนะครับได้รับการประสานงานนะครับการบอกกล่าวจากท่านขวัญชัย ปีนี้ มันแล้งแบบซึมๆนะครับ นะรู้จักไหม มันแล้งแบบ กันยาเนี่ยฝนแต่จริงๆมันแล้งนะครับมันแล้งซึม มันตอนนี้ทางจังหวัดพิจิตรได้ประกาศภัยแล้งไปนะครับเราเรียกว่าเป็นภาวะฝนตกฝนทิ้งช่วงนะครับประกาศไปทั้งพื้นที่ 10 อำเภอใน 12 อำเภอของเรานะครับ การประกาศเนี่ยจะทำให้การเข้าช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยเนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงทั้งในเรื่องของการเกษตรแล้วก็น้ำดื่มน้ำใช้สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตอนนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะทางกองกำลังรักษาความสงบนะครับจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ได้นำน้ำเข้าไปแจกจ่ายใน สมาชิกสภาท้องถิ่นท่านพี่น้องคนพิจิตรทั้ง 500,000 กว่าคน ท้องถิ่นหรืออำเภอก็แก้กันไป
เนาะ หายไปทุกกรณีสเองของส่วนราชการทั้งจังหวัดพิจิตร
มันไม่ได้มันนาน นะ เอารีบไปเลยนะเอาสวัสดีครับ
มีมาตรการนะครับสินเชื่อเพื่อจะมาดูแลเยียวยาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับครอบครัวละไม่เกิน 10,000 บาทตรงนี้แหละสำคัญเนื่องจากว่า ประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งเนี่ยจะบางครอบครัวจะซื้อข้าวซื้อกับข้าวนะครับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยก็ไม่มีอันนี้เราจะพิจารณาให้สินเชื่อนะครับซึ่งตรงนี้ จะ ปลอดดอกเบี้ยนะครับ3 เดือนแรกหมายความว่ายังไม่ต้องชำระดอกเบี้ยเนี่ยเป็น 0% นะครับ ส่วนหลังจากนั้นแล้วนะครับถึงจะคิดดอกเบี้ย มาตรการต่อมาถ้าหากว่าเราจะ ทำการผลิตนะครับทำการผลิตหนี้เก่ายังอยู่ยืดไปแล้วจะต้องทำการผลิตใหม่ไม่มีเงินทำการผลิตอันนี้เราก็จะให้ไปฟื้นฟูอีกนะครับรายละไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ส่วนรายไหนที่ต้องการที่จะ พัฒนาแหล่งน้ำพัฒนา ประกอบอาชีพใหม่นะครับเพื่อจะปรับโครงสร้างการผลิตต่างๆหาแหล่งน้ำหาบ่อบาดาลอะไรพวกนี้เราก็จะให้กู้อีกนะครับตรงนี้ก็สนับสนุนสินเชื่ออีกรายละไม่เกิน 100,000 บาทนะครับตรงนี้ สหกรณ์การเกษตรนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรก็สามารถไปใช้นะครับบริการขอความ ช่วยเหลือจากสหกรณ์การเกษตรได้เพราะธกส.จะสนับสนุนสินเชื่อส่วนหนึ่งนะครับผ่านสหกรณ์การเกษตรไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอีกนะครับ
โดยสรุปฝนยังไม่ตกจะไม่มีการคุยกันเรื่องนี้
ครับผมฝนยังไม่ตกเนี่ยเราจะเพราะตอนนี้เรายืดไปแล้วนะครับยืดไปแล้วนะครับคนที่เกิดความเสียหายได้ทำการผลิตไม่ได้เนี่ย นะครับอย่างน้อย9 เดือนถึง12 เดือนในช่วงนี้เบื้องต้นก่อนถ้าหากว่าเสียหาย รุนแรงมากจริงๆทำการผลิตไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้ธนาคารนะครับก็จะมีมาตรการอื่นๆซึ่งจะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ